สวัสดีทุกคนนะครับอยู่ผม The Nightmare Gamer นะครับ ก็วันนี้ก็เป็นคลิปที่สองของผมนะครับ อาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงผมนะ ก็นี่ผมจะมาเล่นเกม พับจี เหมือนเดิมนะครับ ใครอยากได้เกมนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ ว่าเดี๋ยวกดเล่นก่อน ว่าทำไมผมถึงเปลี่ยนชื่อช่องนะครับ จาก วาคิมหนึ่งศูนย์เจ็ดเป็น The Nightmare Gamer นะครับ อันนี้จริงไม่ต้องเปลี่ยนชื่อช่องก็ได้นะครับ แต่ว่าเพื่อให้ รายการของเราเนี่ย มีอรรถรสนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนชื่อช่องดีกว่า และตั้งเป็นชื่อช่องว่า The Nightmare Gamer นะครับ ตอนแรกผมจะตั้งชื่อช่องเป็น เออเล่าเรื่องหลอนเกมเมอร์ <laughs> ก็คือ คือผมได้ไปฟังเรื่องเล่าแบบเรื่องเล่าผีๆจากคนอื่นมาเว้ย ผมก็เลยคิดว่าอยากมาจะอยากจะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังนะครับ ผมเลยไปนอนคิดดูว่า อยากจะเปลี่ยนชื่อช่องดีไหม ผมเลยเปลี่ยนว่าเป็น The Nightmare Gamer นะครับ ก็คือ ไอ้ The Nightmare เนี่ยก็คือผมจะมา เล่า เล่าเรื่องผีนะครับ The Nightmare คือผมจะมาเล่าเรื่องผี ส่วน เกมเมอร์ก็คือเนี่ยเล่นเกมธรรมดาปุ๊บ ก็คือเล่นเกมธรรมดานะครับ ก็คือเกมเมอร์ แต่ถ้าเกิด ขอแยกตัวเลยแล้วกัน ผมจะดึงมาพันสุดท้าย ปึ๊บ พับ พับจีเนี่ย เล่นยังไงให้ได้เปรียบรู้ป่ะ คือใครลงไปเอาของก่อนคือคนนั้นได้เปรียบ เอ้ย เจ้าของ โอเค ระเบิด ออกมาอย่างดี เก็บของมันให้ได้เยอะที่สุด นิ่งกันแล้ววะ ผมขอเวลาเก็บของแป๊บนึงนะ โอ้โหพวกมันมาบีบตรงนี้ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนผมโดนวะ นี่ไง นี่ไง ตุ้ม ล้มหนึ่งครับ มึงยิงกูเหรอ ยิงกูเหรอ ยิงกูเหรอ ตุ้ม เอ้ยเอ้ยขอหน้ากาก ขอหน้ากาก ยาม เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว โอเค ผมเก็บของก่อน โอเคใช้ลูกศูนย์ไปก่อนเอาวันนี้ เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนวะ ยิงเพื่อนกูยิงเพื่อนกู โอ้โหยังไม่โดน ตุ่ม เก็บสามตัวละ ไอ้เบอร์สี่ไปเลยมันมันอยู่นิ่งๆไป โอ้ เฮ้ยเฮ้ย โหตกใจเพื่อน โอ้โหชัดเคไม่เอา ปืนมันดีดอะอันนั้นอะผมไม่ชอบ ไปเยอะ เก็บยา เก็บยา ใครยิงกันวะ เฮ้ยเพื่อนโดน คิดว่า มองไม่เห็นนะ อืม ขอลองปืนหน่อยดิ รีโหลดกระสุน อืมมันดีจริงครับปืนนี้ เรื่องก็ได้ของพอสมควร ใครไม่ยิงเนี่ย เฮ้ยเจอคน ใช่ป่าวะ เฮ้ย อันแน่ เร่งเครื่องเหรอ มาอยู่ไหนแล้ววะ โอ้โห ตายแล้ว โดนเพื่อนลัด อะไรวะ ขึ้นฮอดีกว่า ขึ้นฮอวัน เฮ้ย ไม่ได้ เฮ้ย ได้ปะ ขึ้นนะ เอานี่ขึ้นไม่ได้ ปึ๊บ ไปหน้าเมืองดีกว่า หน้าเมืองผมยังไม่เคยไป โอ้ แต่คนตายเยอะอยู่นะ เจอแล้ว พาหนะที่คู่กายของข้า
Okay.
ขึ้นดิ โคตรช้าเลย โหอะไรของกูเนี่ย เฮ้ย ลงดีกว่า <laughs> ผมเจอของที่คู่ควรกับผมแล้ว
Okay.
โอ้ อะไรเนี่ย
តែខាងតមកទេមិន
โอ้โห
មានខំអំបិលទេ
ไม่ออก
មានទេ
ผมไม่เอาของกันดีกว่าครับ เดี๋ยวให้ของรับเพื่อน ล้มไปดิ เรียบร้อย เฮดช็อต ไม่มีของเลย รีบไปก่อนดีกว่าดีกล้อง กล้องสีเขียวมันมีจำกัดเวลานะ จะถึงแล้วจะถึงแล้ว อืม มันหมอบหรือว่ามันตะมันนี่วะ เฮ้ย จัดไป โอเค ไม่มีคนใช่ไหม โอ้โหของเต็ม อืม เฮ้ย ล้มไปดิ เอานี่ไปกิน ไม่ตายรู้ไป ผมว่านี่เปลี่ยนจาก นี่ดีกว่า นี่บาซูก้า ได้แล้ว กระจอกครับ ชอบชอบจริงๆแม่งเฟี้ยวดี ปึ๊บ ตุ้มนะเราจะไม่ให้ใครออกจากที่นี่เท่านั้น รวมถึงเราด้วย อืม โอเคครับผมว่าผมเห็นคนเลยนะ แต่มันยังไม่เห็นผมนะครับตอนนี้ผมจะย่อไว้ <coughs> แล้วมันมานะ เฮ้ยผมว่าผมเข้าไปข้างในดีกว่า ไปสำรวจหน่อยสำรวจหน่อย ไม่ได้ปะ เหลือสิบห้าคนแล้ว นี่คือรวมผมเลยนะครับสิบห้าคน โอ้โห เจอ อาร์ พี จี กู ไม่เอาไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น กูจะตายแล้ว <laughs> เจอของดี เรียบร้อย เจอ อาร์ พี จี กูเป็นไงอะ เดี๋ยว ใช้ดิ แปดคิวแล้วครับดูดิผมจะถึงสิบคิวหรือเปล่า เก็บนี่โอเค เดี๋ยว เฮ้ยกล้องนี้มัน หยิบที่ กล้องนี้เฟียวมา อันนี้ หนีไปไหนอ่ะหนีไปไหนหัวแตกไปดิ หัวแตกปลาไปดิ อีกตัวเดียวจะถึงจะถึงสิบตัวแล้ววะ เอ๊ะมันก็เหลือแค่ตัวเดียวนี่หว่าเพราะว่าถ้าเกิดรวมผมกับเพื่อนไปด้วยก็ เป็นสี่ตัว กูไม่สนอะไรละกูยิงปืนเล่นเลย ผมเห็นเด็กบอกว่าผมเห็นเด็กบอกว่าผมเล่นเกมกากนะครับไอ้ผม ตุ้ม ผมว่า ยิงเพื่อนเล่นดีกว่า ตุ้มเอ้า ชนะเฉย โอ้มันได้ เอ็ม วี พี ยิงเพื่อนเล่น ก็โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ และเกิดใครรอคลิปที่ผมจะเล่าเรื่องผีนะครับก็รอกันหน่อยนะเดี๋ยวผมจะทำคลิปลงให้นะครับ ไปแล้วครับบ๊ายบาย